Record ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs>
ห้าสามสี่สองหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดงวดหน้าออกแปดแปด
หัวผมคือวางสัตว์ ใบหวยตอนนั้น
<laughs>
ไอ้เขาเขารายการเราเด้นี่
เข้าด้วยกันแล้ว
เอาเขารายการเขา
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับไอ้ไอ้กดกดรูปหัวใจไหลลุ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 
ครับผมเอาสิเดี๋ยวเขาขอต้อนรับพี่น้องเขารายการก่อนเนาะ
ครับนี่คือรายการเสียงลำยามบ่าย
เดี๋ยวจะคุยกัน ครับผม
ขาน้อยจังโก้นะครับ
พร้อมด้วยเตาบ้านนาสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
สวัสดีพี่น้องนะครับทางแฟนเพจจินตลาพุลา
ครับ
นะครับแล้วก็จินตลาพระมวลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นำความมวลความสื่นมาตอนมาฝากเป็นประจำประจำบ่เคยขาดคิดหอดแฟนเพลงใจจะขาดรอนรอน
อ่า น่านะครับสุดยอดเลยนะครับอ่ะพอกันช่วงบ่ายๆ
<laughs> จบลงไปคือผาน้ำย้อย
พระน้ำย่อยพระน้ำย่อย
ผาน้ำย้อยผู้ใดมีโอกาสไปผาน้ำย้อยจังหวัดร้อยเอ็ดไปกราบ
ครับผม
หลวงปู่
หลวงปู่ศรี
หลวงปู่ศรีเฮา
อืม
นะครับแล้วก็วัดยิ่งใหญ่
ฮะ
อลังการตระการงามขนาด
ครับผม
อย่าลืมไปกันแล้วกันเนาะครับเนาะ
แต่แต่ว่าฝ่าเบาแล้วอยู่ทางพุ่นนี่มีแต่แนว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้ไล่ไปตั้งแต่ผาน้ำย่อยไปเขาวงกาฬสินธุ์ไปหาหลวงปู่ศิลาไป
โอ้
เอาดินแดนติดกันทั้งหมดเลยเด้ไอ้
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดที่ไปท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวอีสานนี่ไปเป็นละลอกละลอก
ทางบ้านเฮา ไปเป็นละลอกละลอกเลยครับผมยาวๆมาเลยนะครับ
โดยเฉพาะคุณสุขอนันต์นี่เพิ่นบอกว่า ปีละคันแรกนี่คือลงที่ร้อยเอ็ดนี่คือผาน้ำย้อย
เออ เอา
ผาน้ำย้อยแล้วก็ไปคำชะโนด
เบ้าบ่เบ้าเรียงเงินไอ้สุกันนั้น
เออ
ตอนนี้ข่อยมีนัดกับไอ้สุกันนั้นตอนหาโมงแรงเลย
โอ้
เพราะว่าสิให้เล่าผ้าไปวัดหลวงปู่ศิลา
ปาดโถสิไปทำบุญตัวนี้
สิไปทำบุญกับไอ้สุกันนั้น
ครับ
ขับไปนี่เราไปบ้านนั้นสี่สิบเจ็ดนี่แหละไอ้สิไปทำบุญน้ำ
โอ้ถ้าได้ของดีมาอย่าลืมบอกนี่เด้อ
โอ้ยก็บอกตัวน้องบ่บอกกันไหนก็เลยมาส่วนพี่น้องแฟนๆนี่ทางแฟนเพจทางเนี่ยไปน้ำกัน
ครับถ้าผู้ใดอยากไปกราบ
เออ
ไปกราบวัดหลวงปู่ศิลาเนาะ
ครับ
แล้วไปทำบุญทำทาน
อีกอย่างหนึ่งนี่มีการถ่าย เอ็ม วี พร้อมได้ยินว่าอังสันก็เลยสิไปทันที
โอ้เพิ่นอีหลีตัวละได้ทราบข่าวมาแล้วทราบข่าวมาแล้ว
เอาได้ยินว่าได้ยินแอนว่าล่ะเอา
อ่าทีมงานจินตราภูลาภเพิ่นที่มีการถ่ายทำ เอ็ม วี ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นคือ
เพลงเพลงหยัง
หลวงปู่ศิลา
เพลงหลวงปู่ศิลาเลยบ่
ครับผม
อืมอยู่อยู่วัดหลวงปู่ศิลาเลย
อยู่วัดหลวงปู่ศิลาเลย
น่า
และการรายการเสียงลำยามบ่ายจังโกนหนึ่งเต๋าบ้านนาถ่ายทอดสดพร้อม
เอ้ ครับผม
พบกับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงหลวงปู่ศิลา
โอเค
บื้
สุดยอดเลยเดี๋ยวเดินทางกันมื้อนี้เนาะไอ้เนาะเฮาเฮาไปพอกัน
อ ครับนี่จังหน่อยนี่ทีมงานตอนนี้แตกสวด
อ่าเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวกันแล้วอยู่อยู่ข้างสวนบักนาวนี่กินตำบักฮง
ครับผม <laughs>
แล้วก็ปิ้งปลา
ไอ้ซื้อกันนั้นตอนนี้เราพอท่านได้ว่างเราอยู่โรงแรม
โอ
เพราะว่าเราอ่อนปิด
้ เอิญแล้วมาเอิญแล้วมา
เออเดี๋ยวสิโทรเอิญอยู่เดี๋ยวอ่อนเพลงพักกันฟังเพลงเดี๋ยวผมสิโทรเอิญเราอ้าวพี่น้องกันฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับ
<laughs> เพลงหยังเพลงหยัง
วันนางนอนครับ
วอนนางนอนสดสวย
สวดๆครับ
หอมดอกปักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหัวนวลเขียดโมเขียดกาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ชะชะ ฮึ ชา เออ ตัง ตังตังตะแดงตะแดงตังตะแรงตะแรงแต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 งตังตะระตะระ
หมูยาตีนกับแกถูกฝนแลเขียวตะการไว้ตู้เสร็จจากงาน
เออ เฮ้ย
โอ้ย
อ่านันเดอ
นั่นเด้อ
นันเดอนันเดอนันเดอ
นั่นเด้ อนั่นเด้อนั่นเด้อหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นันเดอนันเดอนันเดอ นัน สองสามสี่ งวดหน้า
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด
งวดหน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
งวดหน้า
หกสามหกสามเจ็ดแปด
หกสาม เอามือนี่ต้องเลขออกไอ้
ว้ย
มือนี่เด้เลขออกแก้วอย่าลืม้นะ
โอ รวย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 
ใกล้แล้วดิใกล้แล้วใกล้เลขสิออก
ครับผม
เอา
กราบขอบพระคุณหลายๆครับนี่คือรายการเสียงลำยำบายขน้อยจังโกหนึ่งครับ
ครับ เต๋าบ้านนาครับ
โอ้ม่วนหลายมือนี่
แมนครับผมนะ
มอ่ามนุษย์นี่
อืม
สิมีมือมวนอยู่ เดือนหนึ่งจะเถื่อเหรอ
ก็สามสิบสองเถื่อครับเพราะว่ามืออีกมือหนึ่งมันมวนสองเถื่อ
ว้า บ่เป็นจังซานมือนี่ก็สิมวนบ่แม่นหยังดอก
เอามาได้เลย
อยากเป็นเศรษฐี
อยากเป็นเศรษฐีกันเดือนละสองรอบ
นั่น
อ่ะต้นเดือนก็กลางเดือนกับระวังระวังไว้นะครับ
ครับ พอเพิ่นประกาศเสร็จสับเรียบร้อย
สองห้าแปดครับผม
เปิดอาลาดได้บ่านี่
ตัว ตัวเก้าครับสองห้าแปดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม
ว้าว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 
แต่ว่าให้ระวังขางเคียงจักหน่อย
มีหยังล่ะ
เอาหนึ่งก็สองกับหนึ่งกับสามเนาะ
เนี่ย
เออห้ากับสี่กับหกเนาะแต่ว่าแปดกับเก้ากับศูนย์
โอ้ยคือหลาย โอ้ โอ้สิแบบเข้าว่าเนี่ยว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกเจ็ดแปด
กระซื้อน้ำตาวันหน้าบ่มีพลาดนะครับผม
นี่ คำว่าคำว่าถือหรือคำว่าผิด
สองห้าแปดแต่ว่าให้ระวังขางเคียง
นาน
ครับผม บอต้องห่วงเลยจบลงไปครับพี่น้องครับบอนางนอนนะครับ
วอนนางนอนผลงานเพลงที่มีความหมายและกะอู้วิวแรงคักขนาด
ครับผม เป็นเอ่อเอิ่นว่าเขียนมาจากชีวิตจริงของสิบสามหมูป่า
ชีวิตเรื่อง เรื่องราวจริง
สิบสามหมูป่านะครับในในตอนนั้น
ครับพอเพลงจินตราออกไปสองสามมือเนาะ
ก็เห็นเลยครับผม
เห็นหมูป่าอยู่ในถ้ำเลย
ก็เจอ เจอน้องๆเลยนะครับน้้องๆก็ปลอดภัยดีทุกคนด้วยนะครับอยู่เกาะกลางในถ้ำนะครับก็ไปรับตัวออกมาก็โอเคนะครับ
โอ ย วาย ครับรอดปลอดภัย
สุดยอด ปาฏิหาริย์นะเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงปาฏิหาริย์อีกเพลงหนึ่งด้วย
วอนนางนอนเนาะ
แม่แล้ว
ขนาดผู้ที่เพิ่นสั่งหนังไอ้วอนนางนอนเพิ่นยังติดต่อขอใช้เพลงนี้เลย
ครับผม
กราบขอบพระคุณหลายๆครับนี่คือรายการเสียงลำยำบายโดยขนอนจังโกหนึ่ง
เออ เต๋าบ้านนาครับตั้งอยู่บ้านเลขที่สี่อ่าสี่สิบสองหมู่หาบัตรจันทง
บ้านเลขที่ห้าห้าห้า
ว่าเมียนอันนั้นมันจังหวัดอุดรธานอน ของเฮามันต้องอ่าบ้านเลขที่ณสวนมะนาวกลางบ้านจอนทุ่งณสวนมะนาวต้นตาล
บ้านเลขที่ อ๋อบ้านเลขที่แปดแปดแปด
แปดแปดนะ นะครับแปดแปดแปด
กลางต้นตาล
อ่าต้นตาลณหนองหินตั้ง
ครับ
นะครับ
เพิ่นเพิ่นไปขอแล้วเพิ่นว่าอยากได้แปดแปดแปดเพิ่นสิให้อยู่
โอเคครับอืมงวดนี้บอกไอ้แปดแปดแปด
ครับ เจ็ดแปด
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปฟังเพลงก่อนได้
ครับผลงานเพลง
ถ้าไม่ไอ้ลืมครับผม
ผ้าไหมไอ้ลืมครับจินตราภูลาภสวดโซ่
ตึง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 
ตื้อตึงเดือตื้อดือตึงดือตึงหอมดอกโอ้บ่แม่นหอมหอมนี่ห้องไปแล้ว
ไปไปทางไหนเอาเอาบ่ต้องหอมก็ได้
อ่า น้องงามเป็นหนึ่งไม่ยอดตำลึงชุมแพ
เป็นดังกระ
มาเจอสาวมุตะลึงแล สาวชุมแพ บางกอก
บัตเตอร์สาวชุมแพมาอยู่บางกอกเนาะว่าธรรมดาชุมแพทางไหนไอ้ทางบ้านน้องกอบบ่
บ้านน้องกอบสาวชุมแพเนี่ยคนงามเลย
คนงามครับผม
ครับอ่าอ่าชุมแพเนี่ยคนหูจักในนามของหนังตัว
เอาชุมแพ
พ
สมัยก่อนเนาะ
ครับผมเกือบไม่ได้เป็นสรพงษ์ชาตรีถ้าไม่เล่นหนังชุมแพ
โอ้โห สมัยนั้นนี่ดังคักดังแน่นะครับชุมแพ
ดังครับ พระพระเอกนี่พระเอกนี่กระโดดออกมาจาก
อืม
จากผา
อืม
ผาที่ผาชุมแพแหละกระโดดลงมาโลดแลนผ่านโอ้คนหมักคักขนาด
ครับผม คนมาคักในช่วงนั้นเนาะ
ครับผม
สุดยอดเลยนะครับ
บรรยากาศรายการเสียงลำยามบ่ายขน้อยจังโกหนึ่ง
เต๋าบ้านนาครับ
เป็นเพื่อนคู่ใจมิตรรักนักเพลง
ครับผม
ฝากผลงานเพลงที่ออนตอนนี้นั่นคือวาสนากาดำ
ครับผม วาสนาการอื
จินตราผู้ลาพร้อมครับ
ม น้องเชอรี่ปิยพร
น้องโชลี่ปิยพร
แม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องโอ้ให้ความสนใจหลายครับเลยใหญ่
ขอบคุณบอยธนาวุฒิและก็ขอบคุณพยุงศักดิ์
ครับ
ขอบคุณ
อืม
หลายๆคนครับผู้ลางคนเป็น
เออเออ
คนไลฟ์สดอยู่เป็นออนไลน์อยู่กับไลฟ์
อ๋อออนไลน์ถึงเพราะว่าเวลาเขาจัดรายการเขาก็สิออนทั้งเพจไปน้ำเนาะพี่น้องก็เข้ามาบางเทื่อเต๋าบัดหน้าอาจสิอ่านบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อก็บ่เป็นหยังนะครับเข้ามาโลดเข้ามาคุยกันนะครับ
ครับ เพราะว่า เพราะว่าไหลเร็วขนาดเดียวเร็วๆๆ
มันแปลนครับเพราะว่าบางเทื่อพี่น้องก็เข้ามาเป็นคือเป็นสายน้ำนะครับเป็นสายน้ำเลยนะครับ
ๆครับ เป็นสายน้ำเนาะ กราบขอบพระคุณที่ให้กำลังใจการฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดวาสนากาดำจินตราภูลาภกับเชอรี่
แมนครับผม
รอพี่ที่ภูเรือจินตราภูลาภกับน้อง
สีแรมครับผม
นี่
เอ้
แฟนๆให้กำลังใจกราบขอบพระคุณจากจินตราภูลาภ
ย รายการเร็วๆนี้ครับจะมีผลงานเพลงใหม่นั่นก็คือหลวงปู่ศิลาฝากพี่น้องอ่าคอยติดตามน้ำกันแล้วกันเนาะ
เพลงบุญเพลงคุณเนาะ
เพลงบุญเพลงคุณแล้วก็สีมีการไทย เอ็ม วี กับวันที่สิบเจ็ดนี่แหละครับผมเนาะ
ครับ ผู้ใดว่างๆ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเอาบุญไปเอาบุญไปเอาบุญน้ำกัน
พี่น้องไปเที่ยวไปเที่ยว พี่น้องทั้งไงเตาง่อยว่าสิไปหลาย
เอ้าบ่ว่าสิไปเออเขาเรียงพี่น้องเตาง้อยอ้ายนี่มาเลยนี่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 เสียเตาง้อยบาทใดเกือบลืม
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง โอ้ อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิบ่จ่ายค่าสปอนเซอร์เฮา
แม่นแล้ว
กราบขอบพระคุณครับผมสำหรับร้านเจ๊กุ้งเตางอยครับอยู่ที่อำเภอเตางอยเจ๊กุ้งนะครับอ่าเสืองามๆบ่เป็นสิเป็นเสือผ้าผักทอมือผ้าพื้นเมืองไรครับไปแจ้งเลยว่าเป็น เอฟ ซี ของเสียงระยำบาย เอฟ ซี ของไอจังโกเด้อ
ครับผมไปรับเสือฟรีๆเลย
แล้วก็เพิ่นก็สิแจกห่านให้ห่านหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนใจดีนะครับไปรับเสือได้เลยนะครับ
<laughs> ครับผม ครับผมบรรยากาศของความมวลความซื่นทั้งเตาง่อยกับสุดยอดเพื่อกสิมา
อ่ะ ครับผม
วันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้การถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง
หลวงปู่ศิลา
ศิลาที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
แมนครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหอ่ะช่วงนี้ครับไปห่วงใยบอก
ของ เอาละ ห่วงใยห่วงใยตามสายลม
ห่วงใยตามสายลมเพลงมวนๆจักหน่อยเนาะ
ครับผม สวดสวั
สวัสดีคร บพี่น้อง
ด คุณกำลังฟังกำลังฟังคุณ
ชุ่มแพ ชุ่มแพ
ว่าไม่ชุม
ชุ่มแพ
ห้าสี่สามหกเจ็ดแปด
อ่ะเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าหนึ่ง
แปด หนึ่งสองแปดเจ็ดแปดโย
สองเออ ไอ้มามาดังช่วงกันเลขสิออกพอดีเนาะ
โย โย โอ้โห
<laughs> เลขสิออกพอดี
บางที่นี่เนาะ
เออ
อ่าโซเชียลทุกวันนี้
ครับ
ไม่มีเหตุมีผลนะ
ก็ไม่เป็นไรครับขอให้เป็นแบบว่าความสนุกสนานนะครับคนชอบ
ไวรอนไวรอน
เป็นแบบว่าเขาเอ่นว่าคือโซเชียลนี่ขอให้สร้างความสุขกับกับเพื่อนมนุษย์
เพื่อนๆก็มีความสุขกัน
ครับเป็นเขาเรียกว่าโซเชียลนี่เป็นพันธมิตรนะพี่พันธมิตรกันเป็นเพื่อนเป็นอ่าโซเลอย่างงั้นอย่างงู้นอย่างงี้อย่างประมาณนี้
ครับผม
นะครับโซเลกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพันธมิตรนะครับพอเป็นพันธมิตรแล้วพี่น้อง คำใดที่มันมวลมวลคำใดที่มันแปลกๆที่พี่น้องบ่เคยได้ยินพี่น้องสังเกตเด้อมันสิดังภายในหลักเปี้ยงขึ้นมาโลด
เออ ดิ
บ่พอนาทีไอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดว้าย
<laughs> เออข่อยก็แย่งเงินนั่งเงิน
เอาออกจากหัวคอยแน่เนี่ย
เดี๋ยวนี้สิเจ็ดสิบล้านวิวเหรอ
โอ้ลอยล้านเขาว่ะ
เออร้อยแล้วเห็นป่ะเออ
กราบขอบพระคุณหลายๆครับบัตรที่นี่รายการเสียงลำยำใบ
อ่ะ
พอกันโดยความมวลความสื่อแต่ว่าฝากผลงานคือกัน
ฝากฝากนะไอ้ฝากนะ
ครับวาสนากาดำจินตราผู้หลับกับเชอรี่ปิยพร
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับขอบคุณมากๆ
ครับผม อ่า
พร้อมกับน้องซีแกรมกับพี่จินตราผู้ลาบก็ รอพี่ที่ภูเรือ
ราคาน้องเพลงนำเด้อครับเด้อหักคนหมดใจบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิงครับสร้างผสมน้องหักครับผม
มีแต่ผลงานเพลงม่วน
ราคาเร็วๆนี้ครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำกันแล้วกันซิงเกิลใหม่ล่าสุดของสาวเสียงพินครับก็คือ
ๆหลวงปู่ศิลา
แมนครับอ่าแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนะครับไปร่วมทำบุญทำคุณน้ำกันนะครับไปเอาบุญเอาคุณอ่าไปเบิ่งกันอ่าถ่ายทำ
ไปเบิ้ง
เอ็ม วี วันที่สิบเจ็ดนี่แหละเนาะ
ครับที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
หรือว่าวัดหลวงปู่ศิลาเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปพ่อกันไปพ่อกันไปพ่อกันครับดีเจจังโก้ขอถ่ายรูปน้ำเล่าได้ล่ะ <laughs> เรื่องขออนุญาตเล่าเหงาไปอย่างนี้
จังหวัดกาฬสินธุ์ ว้า โอ้ โต
แม่นว่าพี่น้องว่าไปขอถ่ายรูปน้ำเล่าเนี่ยเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อแว่นตาดำคือเจ้าอยู่
ไม่บ่ต้องซื้อดอกไอ้บ่ต้องปล่อยกับมี
นี่ อ๋อเจ้าคือมีหลายอันแต่
เอาไว้ใส่เวลามันเป็นเอกลักษณ์ครับผม
โอ้เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ว่า
ถ้าผมใส่นี้พอจะได้ไหม
ไอ้ไอ้ข่อยว่าเลี้ยงเอกลักษณ์บ่ได้
ตี
ติดลิขสิทธิ์ดอก
ว่าติดลิขสิทธิ์ว่าตั้งแต่ว่าถึงนี่มาเลย
ติดลิขสิทธิ์ มาเลยเอาพี่น้องครับช่วงสุดท้ายนะครับศิลากันนะครับผมเอาฟังเพลงมวลๆจากสาวเสียงพิณเนาะจินตราคอมโบครับผม
ครับผมมวลซืนหัวเซลและกำลาพาจากขน้อยจังโก้หนึ่งครับ
เต๋าปะนะครับ
สวัสดีครับตาแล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 ลีเลเลเล
สวัสดีครับผม ไอ้เดี๋ยวทักทายทั้งพี่น้องแฟนเพจอยู่แมันบ่
แม่ ครับครับครับ
ยังยังคุยกันอยู่แมันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนขอขอขอเสร็จเดี๋ยวเจ้าเจ้าคุยกันกับพี่น้องกันนะพี่น้องขอมาหลายหลาย
ทักทายครับ ครับครับครับ
อย่าอย่าเพิ่งไปใส่เด้อ
โอ
พี่น้องอย่าเพิ่งไป้ใส่นะครับไปเต๋าปะนะขออ่อนปิดเคียงจักหน่อยกันครับผมเคียงมันฮ้อน
อื ม ดื้อ ขอบคุณมากนะ